โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันอีกเช่นเคยผมกับเกม Roblox เกมมีชื่อว่า Anya in the Back Room นะครับผม นะครับผมโอเค อันนี้อะไรนะฮะต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะฮะ แน่นอนนะ Anya in the Back Room นะฮะ นี่นะฮะผู้ชมฮะเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ โอเคครับผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะก็อันนี้ก็แน่นอนนะนี่ก็คืออาเนียนะฮะถ้าใครที่ดูเรื่อง Spy X Family นะฮะก็น่าจะรู้จักนะฮะ โอเคฮะเจ๊ไปก่อนเลยจ้ะ โอเคนะฮะอันนี้มาแล้วจะมาดูนะครับว่าเจ้าอาเนียมาเกี่ยวอะไรด้วยครับโอเคก่อนที่ผมจะไปครับให้กดไลค์ก่อนนะฮะกดไลค์ยังฮะกดไลค์แล้วฮะก็ไปกันเลย โอเคครับผู้ชมเข้ามาแล้วอาเนียอยู่ตรงนี้อาเนียตรงนี้โอ้ ตายตายครับผู้ชมฮะมาถึงตายเลยนะฮะผู้ชมฮะ โอเคฮะไปทีนึงนะฮะถ้าจะหาทางอูอาเนีย อาเนียอย่านะอาเนียอาเนียอย่านะอย่าเราอาเนียอย่าเราฟ้องพ่อสนนะเราฟ้องพ่อสนนะฟ้องพ่อสนกับแม่ยอนะ เฮ้ย โอ้ยตามติดเลย ชิปมีตัวหนึ่งเฮ้ย ตาย มันตาย อาเนีย โอ้โหเจ๊มันก็ออกไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอเคอาเนียไปแล้วคุณผู้ชมฮะ ปลอดภัยหายห่วงคุณผู้ชมฮะเราจะไปทางนู้นเดี๋ยวจะไปทางนู้นนะอุ้ยอุ้ย วิ่ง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 เอ๊ะมาไหมตามไหมอุ้ยไม่ตามไม่ตาม <laughs> ไม่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 อุ้ยโอ้ยทางตัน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  ตามไหมนะ เอ้ยไม่เอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าไม่แน่จริงนี่หว่าเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกรังหนึ่งมีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งเหรอ ไป ผู้ชมฮะ เฮ้ย โอ้ อุ้ยตาย ตายตายเลย อาเนียอย่าทำอะไรเราเลย เอ้ยอาเนียตรงนั้นเราจำได้เราไปตรงนั้นแล้วเจออาเนียนะฮะอาเนียอยู่ตรงนู้น เฮ้ยอาเนียก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ สองตัว ด้านไง อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอุ้ยโดดกระโดดกระโดด โดดก่อนโดดก่อนโดดก่อนอุ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้อ้าว จิ๊บ เอาซวยทางตัน เอาแล้วเอาแล้วผู้ชมฮะช่วยด้วยฮะผู้ชมฮะ ผมพูดได้คำเดียวนะครับว่า ทางตันครับคุณผู้ชมฮะ โอ้อาเนียตรงนี้คุณผู้ชมอาเนียตรงนี้คุณผู้ชม โอ้ยตาย จะหาทางออกได้ไหมเนี่ยฮะ เนี่ยเขาบอกว่าไฟ exit ไฟ exit <laughs> มันยากมากคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยหนีก่อนอ้าวทางตัน อิบ อิบแล้วทางตัน สวยคุณผู้ชม โอ้ยนั่นเนี่ยเอาทางตันสวยแล้วคุณผู้ชมทางตันทางตันเฮ้ยมาอาเนียมาเลยมาเลยมาจุกตอนวันนี้จุกก่อนจุกก่อนเฮ้ยนั่นแหละ อย่าทำอะไรเรานะอาเนีย ถ้าทำเราอย่าทำอะไรนะอาอย่าทำเราเลยนะอาเนียถ้าแกทำฉันฉันจะฟ้องพ่อว่าสนฉันจะบอกให้ เฮ้ย อ้าว อุ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหมาอีกหนึ่งคนมาอีกหนึ่งคนไปไป โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้ หาทางออกหาทางออกก่อน หาทางออกก่อน หาทางออกก่อนอ๋อนี่ไงทางออก เยอะ อ๋อ อ้าวนี่เรามาอยู่ใน Minecraft เหรอเนี่ย อ๋อเฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร เฮ้อนี่มัน Anya นี่มัน Anya นี่มัน Anya ร่างยักษ์ตัวนี่ ตำรวจคุณตำรวจทำอะไร Anya คุณตำรวจคุณตำรวจจะยิง Anya เหรอ เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจอย่ายิงน้องเขานะคุณตำรวจ อย่าทำอะไรน้องเขานะ Anya เป็นปีศาจไปแล้วครับผู้ชมฮะ ตำรวจกำลังทำอะไรอ่ะ คุณตำรวจคุณตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจจะทำอะไร Anya นะ คุณตำรวจจะทำอะไร Anya นะฮะ อ๋อนี่ครับโอเคครับผู้ชมครับเราน่าจะอันนี้ชนะแล้วใช่ไหม ชนะแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ว่ายังไงอะ อะไรอะ This is not the end more soon มันนี่มันยังไม่จบ มีอีก ภาค เดี๋ยวแมปใหม่มาอีก ยังไม่จบอีกเหรอใจผมต้องมาวิ่งหนี Anya อีกแล้วเหรอฮะ เนี่ย this is อะไรอะ มันนี่มันยังไม่จบ This is not the end more soon มันยังไม่จบแค่นี้ มันยังไม่จบ ต่ออีก วันหน้า ต่ออีกวันหน้า ยังไม่จบอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าภาคต่อน่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ต้องมาเจอกับอาเนียร่างยักษ์แล้วก็เราต้องปราบมาเหรอ เฮ้ยอาเนียจะทำอะไรอะจะทำอะไรอาเนียอย่าเที่ยวนะคุณตำรวจ อย่ายิงนะฮะคุณอาเนีย น้องเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โอ้เพื่อนเรามาฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปหาเพื่อนนะครับไป noclip ไปคุณผู้ชมครับ เรา noclip ไปแล้วนะฮะตอนนี้นะ หวัดดีเพื่อนเพิ่งมาเหรอ เฮ้ยนี่ เฮ้ยกระพริบตาได้ไงอะ อ้าวเพื่อนออกไปแล้วเอาเพื่อนเราออกไปแล้ว สุดท้ายเราก็ต้องมาเผชิญหน้ากับอาเนียคนเดียวอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ เราต้องมาเผชิญหน้ากับอาเนียอีกแล้วนะฮะ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชม วิ่งก่อนฮะโอเคครับเราใช้ step ของเรา ตามอีกปะวะไม่ตามเอ๊ะไม่ตามนะฮะเฮ้ย เฮ้ยลืมไปว่าทางตันนี่หว่า เฮ้ย ตายคุณผู้ชมฮะเรียบร้อยเราตายนะฮะโอ้เพื่อนเรามาพอดีครับเป็นเจ๊ฮะ โอเคคุณผู้ชมครับ ว่าแมปมันก็มีประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็สนุกอยู่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมนะ ก็เราก็หาทางออกได้แล้วนะฮะเจ๊กระโดดใส่เราอีกแล้วฮะ เจ๊จะไปทางนู้นเจ๊จะไปทางนู้นอย่า โดนโกเจ๊ไปแล้ว Rotor Spy Family Game อ๋อมีอะไรอ่ะมีไฟอาเนีย Spy Family Obby มีหมดนะฮะ โอเคคุณผู้ชมฮะเราจะไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็โอเคคุณผู้ชมครับเราก็ได้รู้วิธีการหาทางออกแล้วนะครับทางโอ้ย เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมฮะ ตายเหมือนเดิมมาฮะ ก็โอเคคุณผู้ชมครับแมปมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะผมก็ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับผมก็โอเคอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคครับผมคอมเมนต์ด้วยนะ